78 MHz ครับ นี่อยู่ที่ Channel 1 สายอากาศผลิตขึ้นมา SWR กระดิกนิดนึงครับ 14 รอบครับ C ก็จะเป็นเบอร์ 7 2 ตัวเป็น 14 PF อยู่ที่รอบที่ 5 นะครับ ความยาววิบล่าง 205 เซน ความยาววิบล่าง 205 เซน แล้วก็ คอยกลาง อันนี้เป็น5/8 2 ชั้น คอยกลาง 60 รอบ แล้วก็วิบบน 193 นะครับผม ดู SWR กันนะครับ SWR เห็นไหมครับ SWR กระดิกนิดเดียว นั่นซ้ายมือคือวัตต์ขวามือคือเข็ม SWR นะครับ SWR กระดิกนิดเดียว อันนี้คือเลข 2 คือ 20 วัตต์นะครับ เลข 2 คือ 20 วัตต์ ดูคอยกันอีกรอบนะครับทำง่ายๆครับ พันกับขั้ว PL ใส่ในคันเบ็ดชิงหลิวนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้ ทองเหลืองทำพยุงคอยหางปลาล็อกกระด้าม ครับใช้คันเบ็ด 6 เมตรครับผม อันนี้ผมคิดค้นขึ้นมา 78 MHz และเดี๋ยวผมจะคิดค้นของ 27 MHz อีกต่อไปครับผม ครับเอามาฝากเพื่อนๆกันครับผม นี่เบอร์ 7 2 ตัวก็เป็น 14 PF 1,000 โวลต์พอดีครับตัวละ 500 โวลต์ ครับ ขอบคุณครับผม และจะ ทำคลิปไปดูเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำสายอากาศครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ